มันเยอะมากทุกคน เยอะมากๆเลยนะ สองเซนครึ่งครับ ไส่มองคือเก่านี่ละ ว่าสิใส่พอได้ปิ้งก็ถือหลายโพด เสียดายปวดเดียวนี่ ปูนมีหอดอนาคอนดาเขียว มันเยอะมากทุกคนมันเยอะมาก ติดเยอะมาก โอ้โหมันเยอะจริงๆ มีหลากหลายชนิดนะครับ มันเยอะมาก เราก็มีผู้ช่วยแกะนะครับ อย่างนั้นแกะไม่เสร็จ ในเรือก็ยังมีอีก เนี่ยเอามาสองกระมังเลย แยกออกตัวไรมัน อยากออกเนา ตัวไรมันดีก็แยกออกเอามันจังบ่ได้เลือกยาก
ถือยังสิเรียกอยู่บ่คนมันเต้นออกนอก
เหนียวออก หมอแวดเขาก็เบิดบริษัทลืมศาสตร์ ผู้ซอยปลดครับ ปลดคนเดียว สว่างก็ไม่เสร็จ ขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับ